ทำไร
ไม่ได้ทำอะไร ทำไมวันนี้ป้าแบงค์ตื่นเช้าไม่สวย ทำไมตื่นสายอ่ะพูดผิด เออคนก็ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยคันอีกแล้วเนี่ย สังคังเลยจะกินเลยกันละ คันโอ้ยทั้งคันทั้งเหม็นเลยทั้งกุยเลยวันเนี้ย ทำความสะอาดแป๊บเป็นสาวแล้วจ้าทุกคนสวัสดีจ้า เช็ดหน้ากล้องหน่อยนะเรียนตัวที
แล้วมาเลียทำไมเนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าขอโทษที่ตื่นสายนะจ๊ะ มีลงคลิปช้าเลยวันเนี้ย บรรยากาศสดใส สองคนนี้ก็ยังไม่ทะเลาะเลิกทะเลาะกันเลยค่ะทุกคนเนี่ย พ่อกับลูกยังนั่งแนมหน้ามองหน้ารอมีปัญหากันเลยเลิกทะเลาะกันได้แล้วโตเป็นควายแล้วพาไปวิ่งเล่นหน่อยสิ ไม่ต้องไปดูสองพ่อลูกคู่นี้หรอกช่วงนี้เขาอารมณ์ไม่ดี มาดูข้าวคั่วดีกว่าปะ พาคั่วไปวิ่งเล่นหน้าบ้านนะ แล้วก็คั่วเดี๋ยวถ้าเจอใบเตยหนูก็จะไล่ใบเตยเอง ตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะคะทุกคนมาสนใจข้าวคั่วดีกว่าเพราะว่าข้าวคั่วน่ะน่ารักน่ารักสุดๆเลยเปิดประตู please ทำไมใบเตยมันไม่มาหน้าบ้านเลยวะเพื่อนเนี่ย อืม ไหนมันร้องตัวเล็กก็ยังร้องเป็นควายอยู่มันเราไม่ต้องเดินไปหาเขา เปิดประตูเลย มันจะวิ่งแล้วไปเล่นคนเดียวก็ได้ปะพ่อลูกเขาจะล้อกันเดี๋ยว หนูไปเล่นคนเดียวเปิด ไปละ อืม เออ แต่มันรู้สึกเหงาๆเนาะ ออกมาแล้วก็ไม่ได้วิ่งมันไม่ได้มีเพื่อนอ่ะ เฮ้ย
มีหมาอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะเขากลัว เขากลัว เขากลัวมีหมาหน้าบ้านนั่นน่ะ
จริงเหรองั้นไปดูเลย ไม่ใช่ใบเตยใช่ไหมเช็คแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ใบเตยนั่นน่ะใครวะน่ะ
งั้นหนูไปเช็คเอง ใครนะไม่กล้าเข้าไปแต่มันจะสวบอ่ะ
เขาไม่เขามันจะสวบได้ไงแล้วเขาอยู่ข้างนอกเราอยู่ข้างในอ่ะแต่นี่ใครเนี่ยเขากลัวมาดู
แบงค์เข้าไปคุยก่อนเลยเอ้าพี่ข้าวเจ้าออกมาได้ไงอ่ะ เอ้า พี่ข้าวเจ้า ไอ้ตัวเล็กมานี่
อ่ะแล้วเขากลัวไม่ไปดูคนที่มาหน้าบ้านเหรอ
ไม่เอาจะเล่น จะเล่นกับพวกนี้ก่อน สวัสดีวันนี้เลยยายไม่อยู่เมื่อคืนไปฟ้องยายใช่ไหมว่ากูกัดโซฟาฮะ วันนี้แหละกูจะรังแก ยายมึงปล่อยมานี่ ตัวขาวขาวขาวนักใช่ไหมตัวขาวนักใช่ไหมวันนี้แหละจะทำให้สกปรกนี่ยายซักมึงบ้างทีเนี้ย มานี่ ขี้ฟ้องใช่ไหม ขี้ฟ้องใช่ไหม
โอ้ โอ้ช่วงนี้ติดหมีโอ้ช่วงนี้ติดหมี โอ้ทุกคนตอนนี้ข้าเจ้า อยู่ในช่วงติดสัตว์นะครับ ถ้าถ้าทุกคนบอกว่าทำไมไม่ทำหมันข้าเจ้า ข้าวเจ้ามันก็พอตัวเนี้ยมันเป็นประจำเดือนแล้วข้าวเจ้าก็เป็นติดจัดแล้วก็ทะเลาะกัน ข้าวเหนียวทำหมันแล้วก็เป็นครับเราเจอปัญหานี้บ่อยเดี๋ยวก็หายครับเราไปสักอาทิตย์หนึ่ง เออผมอยู่กับมันมาโดนก็เป็นจังซี่แหละไปมันกันให้มันอยู่โลกตอนนี้ข้าวเจ้ามันอยู่ในโลกของมันอยู่ ปล่อยมันอยู่ในโลกแบบ มันก็คือพอมันแหละครับก็มีความรู้สึกแหละผมก็เคยเป็นจังซี่มาก่อนเรื่องติดแบบนี้ เออ